สวัสดีฮะทุกคนวันนี้เราจะมาเป็นนางแมวยั่วสวาดกัน <laughs> ล่าสุดมีการ buff มาสเคอร์เนียนะฮะคุณผู้ชมฮะ buff เพื่อให้คนเล่นมากขึ้น ไม่ <laughs> buff เพื่อขาย skin ฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเล่นมาสเคอร์เนียกันเป็นตัวละครที่กดเข้าไปใน rank อ่ะแม่งชอบเจอคนเล่นใน rank เยอะมากๆนะครับผมทั้งเอาตัวน้องมายืนเลนหรือว่าเอาน้องมาป่านั่นเองนะครับนี่ครับผมตัวนี้นะฮะมาสเคอร์เนียของเรานะครับพลังโจมตีนี่ยังสูงแต่บางมากนะ <laughs> บางแบบ เอ สี่ อ่ะ โอเคนะครับผมในเรื่องของท่าของน้องนะฮะจริงๆน้องมันจะมีอยู่สองสายนะก็คือสายก็ล่วงบุผาจะออก skill ควบคู่กันระหว่างกลุงบุผากับแยกร่างเงานะฮะซึ่งสายนี้อีนี้ไม่ถนัด <laughs> เคยเล่นละไอแยกร่างเงาเนี่ยวิ่งไปหาพวกแบบพวกมอนป่าพวกอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้วิ่งไปหาศัตรูเลยนะฮะเออก็เลยแบบโอเคจบปัญหาด้วยการเล่นสาย Night Slash ซึ่งสำหรับอ่ารู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่านะฮะออก skill Night Slash ควบคู่กับแหวกหญ้านะฮะก็เลิศนะคุณผู้ชมส่วน Unite ของน้องนะฮะ เดินสวย นะพี่มาชาพี่ลูกเกดคือต้องเข้าสิงโนงแล้วแหละนะฮะคุณผู้ชมโอเคก็ประมาณนี้นะครับน้องได้ buff เรื่องของหลายๆอย่างอ่ะเออ buff damage มะถ้าจำไม่ผิดเออ buff buff เยอะอยู่นะแต่ขึ้นให้ดูนะ buff อะไรบ้างนะประมาณนี้นะแต่เอาจริงก็ตามนั้นแหละนะฮะคุณผู้ชม buff มาก็ก็ควรเล่นน้องนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า skin สวยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความสามารถเลย skin สวยจริงคุณผู้ชมเนี่ยดูดิ โคตรสวยเลยอ่ะโอ้ แพงนะคุณผู้ชมครับเราไปเล่น rank กันดีกว่านะฮะอันบอกเลยการเล่นครั้งนี้เหมือนเป็นการพลีชีพเพราะว่า อันแทบจะไม่ได้แตะสายความเร็วเลยครับคุณผู้ชมฮะคือปกติอันเล่นใช่ไหมอ่ะถ้ามี damage หน่อยนะฮะก็จะเป็นสายโจมตีสายต่อสู้ธรรมดานั่นแหละเพราะว่าหลักๆของอันแล้วอ่ะอันจะไปเล่นพวกเอ่อสายแท้งนะฮะหรือไม่ก็ support กันมากกว่านะครับผม เราโผล่มาในสายความเร็วแล้วนะฮะวันนี้ <sighs> สู้ๆทำให้ได้โอเคสายความเร็วอันจะเอาน้องจริงๆอ่ะคนอันอันไม่รู้ว่าคนส่วนมากเขาเอามาสเคอร์เนียไปป่าหรือไปยืนเลนแต่เวลาถ้าสมมติอันเลือกแล้วได้เลือกก่อนนะอันจะเอาน้องไป ไปป่าค่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะคุณผู้ชม โอเคมีฮูป้ามีน้องปูอุ้ยทีมสมดุลจัด ทีมสมดุลเวอร์เวอร์กลัวเราเป็นคนทำทีมพังจังเลยทำไงครับเนี่ยไม่มั่นใจเลยทุกครั้งที่หยิบสายความเร็ว <laughs> ไม่มั่นใจเลยสายความเร็วที่อ่านเล่นได้แล้วรู้สึกว่าเล่นได้ดีมากที่สุดก็คือน้องนก เอ สี่ นะฮะหรือนกอยู่ข้างพี่ตาหรือก็คือนางไฟแอโร่นั่นเองนะคุณผู้ชม <laughs> น้องบอกทำไมไม่มีหลายชื่อจังเลยค่ะมันเป็นฉายาที่หลายๆคนตั้งให้น้องนะทุกคน รวมถึงฉันก็ตั้งให้น้องด้วยนะส่วนน้องเหมียวคนนี้นะน้องมัสเคอเนียฉายาก็ เดินสวย แมวกระเทย ประมาณนี้มะมีอะไรอีกไหมฉายาน้องมีแค่นี้แหละเออโอเคคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามก็มีนางแมวยั่วสวาดเหมือนกันเราจะทำให้รู้ไปเลยนะว่า เรานั้น จึ้งซะเหลือเกิน <laughs> จะจึ้งในแง่บวกหรือแง่ลบนี้ต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะวันนี้ เป็นตัวละครน่าจะเป็นสายความเร็วตัวเดียวเลยมั้งคุณผู้ชมที่ฟาร์มเสร็จแล้วออกจากป่าแล้ว skill ยังไม่อัปเกรดอ่ะเออมันก็เลยสามารถไปยืนเลนอื่นได้นะที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นป่าก็ได้เลยตัวคุณผู้ชมอาจจะดูว่าเฮ้ยพี่พูดอะไรของพี่วะเนี่ยใช่ค่ะฉันพูดอะไรของฉันไม่รู้ <gasps> First blood ค่ะ first blood เอาไปเอาไป เอาไป ตาย ไม่ไม่ไม่ตาย กูจะตายแน่ค่ะ ลองหนแล้วเรียบร้อย โอ้ กลับแล้วบ๊ายบาย เพื่อนๆสู้ๆนะดูดิอุ้ยทำไม แกเดินโคตรบิดตูดอะดูดิดูห่างน้อง <laughs> อะไรวะเนี่ยเรามาสังเกตเลยตรงนี้เนี่ยไม่ได้นะไม่ได้ โอเคคุณผู้ชมได้ Night Slash แล้วครับผม โอเค โอ้สู้ๆนะขออีกแป๊บนึง Night Slash เวลาเราโจมตีไปแล้วอ่ะมันจะมีเครื่องหมาย mark บนหัวนะฮะถ้าเราไปตีพวกที่มี mark อ่ะก็จะตีแรงขึ้นโดนแบบโดนแบบติด cri อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่อ่านเข้าใจนะครับผมส่วนแหวกหญ้าก็เป็น skill เคลื่อนที่นะฮะถ้าอยู่ในหญ้ากระโดดออกมาก็จะสามารถกระโดดได้ไกลกว่านั่นเองกว่าปกตินะครับผม เนี่ยอันนี้ปกติเท่านี้ใช่ปะพออยู่ในหญ้าปุ๊บนี่ไกลเป็นโขเลยมันนะ เอ้ยปุ๊บกูกระโดดไปหามาสเคอร์เนียไม่ใช่เหรอ เออได้แล้วตัวนึงเอ้ยได้กลับแล้วจ้าบ๊ายบาย <laughs> นี่ หูป้าเป็นงานเวอร์โอเคจืบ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 เรียบร้อยไม่กลับจ้าขอโยนก่อนเฮ้ย ฉันเล่นมาสเคอร์เนียได้เลยเนี่ยโอ้ my god คุณเล่นได้ยังไงหนูเล่นได้ยังไงคะหนูคนง่อยเลยไม่ใช่เหรอลูก โอเคกลับแล้วนะ เฮ้ยหรือว่าเรามีฮูป้าวะอาจเป็นไปได้ฮูป้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมเฮ้ยได้ท่า Unite ก่อนสามนาที ว่าสั้นเราเอ้ย หรือว่าเราจะเบมาเล่นสายนี้เลยดีแบบไม่ต้องเล่นละธงแท้งอะไรเงี้ยไหนๆก็มันจะไม่มีใครเล่นอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเล่นละ <laughs> เออแล้วก็เบมาแบบมัสเคอร์เนียเลย ป้อมบอลอุ้ย อันนั้นคือย่างล่างแยก ฝั่งตรงข้ามออก Night Slash กับแยกเงาครับทุกคน โฮบ้าช่วยเปิดอีกรอบนึงได้ไหมโอเควิ่งขึ้นไปเองเลยแล้วกันนะฮะ ฮูป้าไม่น่าจะเปิดวาร์ปให้เราขึ้นไปละเมื่อกี้เราพลาดอุ้ยอุ้ยถ้าเรากระโดดเข้าไป ulti <laughs> มัวแต่เล่นฉัน เดี๋ยวก่อนเถอะเกือบตุย หุย แต่ก็ได้คิวมาเออซ่าอยู่เด้อสูเลิศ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  โอเค โอ๊ยแต่ oh my god อ๋อ โซซ่าซ่าเพื่อนๆ เรารู้ว่าเพื่อนทำได้นะ ฝั่งข้างบนเขาโถมมาหนักมากอะเลนบนอะ ไม่มีใครมาหลอยเลนล่างเลยดีแล้วสู้กันแค่เลนเดียวนี่แหละ <laughs> มันอย่างน้อยเราก็นำอะเออสู้ เฮ้ยปั๊บปั๊บมานี่ ไอ้บนไม่ตายมึงโอ้ยตายอยู่ โอเค อย่างน้อยก็ได้คิวครับผม แต่ <laughs> ฝั่งตรงข้ามได้เลจิเลยอ่ะโอ้ยไม่นะ สู้ๆฮูป้า assist ไปแล้วสิบตัว ไอ้นี่ก็เก่งเกิน นานๆเจอคนเล่นฮูป้าเก่งๆทีหนึ่งนะฮะปกติ <laughs> ไม่ค่อยเจอเจอแต่ฮูป้าประสาทแดก เปิดวาร์ปแม่งไม่เปิดแบบอยากกลับจังเลยก็ไม่เปิดวาร์ป เปิดตอนที่เราเลือดเต็มอะไรเงี้ยเออส่วนมากจะเจออะไรพวกนี้ <laughs> เวลาคนเล่นฮูป้าแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคุณผู้ชมเราเข้าใจ ได้นะครับ นี่ เฮ้ยตึ๊บรึบ โอเค unite ไปเลยแล้วกัน คนเดียวก็ unite ไปเถอะ สวยๆ double kill คุณผู้ชมซัมโบแป๊บนึงนะ มันวิ่งตามเรา โอเคอืมเอ้ยเอ้ย อื้อหือ โอ้แต่ ไม่ได้ ไม่ไหวอ่ะ หุยฮูป้า อีกเวลเดียวเธอก็ อ๋อ ไม่ใช่เวลเดียวนะว่ะ เธอเวลเก้าแล้ว มี unite แล้วสู้ๆฮูป้ามี unite แล้ว ถ้าฉุกเฉินมากๆ เขาก็น่าจะ unite ของเขาอะแล้วเราจะได้ warp ไปได้นะครับ เราลงไปเลนล่างเลยแล้วกัน โอ้ยไม่ทัน ไม่ได้แล้ว อ๋ออ๋อตาเถนตาเถนตาเถนอ๋อตาเถนอ๋อ สวยเลย โอ้ยไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้อมยังนำอยู่ ป้อมยังนำอยู่ อันนี้คือพูดปลอบใจตัวเองนะที่แบบกันป้อมไม่ได้ <laughs> เออ โอเค โอ้ยตาเห็นตาเห็นอ๋ออ๋อ อย่าอย่าล็อกเป้า อย่าล็อก สู้สู้ซ่าซ่าเราว่าเราต้องให้เพื่อนเปิดไฟก่อนแล้วเราค่อยไปเติมฮะ แบบไปล้วงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย อืมคิดว่าน่าจะได้ น่าจะต้องเป็นอย่างนี้แหละ เออ นะครับโอ้ยโอ้ยเพื่อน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 เปิดวาร์ปละ มาแล้ว มาแล้วซ่า อืมโดน โอ้โห โดนค่ะ โดนคุมกำเนิด เอ้ยแต่ได้คิวอยู่ยังได้คิวยังได้คิว แต่เมื่อกี้โดนคุมกำเนิดจริงๆ แม่ง ไอ้ยาดง เดี๋ยวก่อนเถอะกำลังไป โอ้ว่ากำลังไปนะจ๊ะ อ่า เด็กน้อยเอ๋ย พวกเลอโดน ตีนแมวตบหน้าแน่นอน เฮ้ยจะปึ๊บ ทำอะไรไม่ได้กระโดดเข้าไปโดนสตันทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ สู้ๆเพื่อนๆโอ้โห เฮ้ยทำไมรู้สึกช่วงหลังๆมานี้เราล้วงใครไม่ได้เลย <laughs> อุ้ยเวลสิบสามกันแล้วว่าไม่ได้ฝั่งพวกเราเวลตามกันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยช่ำช่ำช่ำ อุ้ยมึง ulti อย่างนี้เลยเหรอโอเคทุ่มทุ่มเทเธอทุ่มเทได้ดีมาก <laughs> ulti หนี แม่เกินเบอร์มาก ฮูบ้าอย่านะอย่า เอ เอฟ เค ตอนนี้ ขอร้อง ถือว่าพี่ขอมีอยู่ในไหมอะฮูบ้าถ้ามีฮูไนก็เปิดได้เลยนะ เออ เอาแทงก่อนเลยแล้วกันตายตายเออ เออตายสักทีสิโอ้ยมึงก็ มึงแทงสมชื่อเลยไอ้บ้าเอ้ยโอเค เพื่อนโอเค อืม ไม่ได้เลยค่ะ โอเคโอเคโอเคเพื่อนเพื่อนสู้ๆนะโอเคขอบคุณครับมาแล้วจ้า มาแล้ว โอ้ยฝั่งตรงข้ามเกิดมาหมดเลยอะ แล้วกูไปทำไมเนี้ยแป๊บนึงนะเฮ้ย อืมมานี่มีไหนอีกไหม นี่นี่นี่มีนางแท้งมีนางแท้ง เอาแท้ง ตายเถอะขอถือว่าพี่ขอ เออเรียบร้อย โอเค ได้สาม อุ้ยเลิศนะฝั่งตรงข้ามเหลือซับหนึ่งตัว ไอแท็กเกอร์โอเคอยู่เลนบนได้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  เอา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  กลัวจังเลยอ่ะกลัว What the fuck มาได้ยังไง <laughs> ตอนแรกอ่ะ อันกลัว กลัวเกโคกะ ulti มาแล้ว เราอันนี้เว้ยเราตายเอ้ยเราโดนลัดเล็กไป ไอ้เหี้ยไม่ใช่เลย โดน แม่ปุยฝ้ายของเราอุ้ยแต่ตอนนี้ป้อมเท่ากันเลยอ่ะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วอ่ะ เอาจบแบบป้อมเท่ากันหวาดเสียวไปอีกคุณผู้ชม สุดท้ายโดนซับลาดนะฮะทุกคนครับอิบอายนึกว่าจะโดนไอแท็กเกอร์ลาด เฮ้ย ฝั่งตรงข้ามนอนไม่หลับแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามนอนไม่หลับแล้วนะครับตอนนี้กี่โมงตอนนี้กี่โมง เออ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะฮะ นอนไม่หลับแล้วใช่ไหมคืนนี้นอนไม่หลับกันแล้วเพราะว่าพวกเธออะ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับมาสเคอร์เนียเป็นตัวที่แรงมากๆแต่ก็บางมากๆในเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะ buff มาแล้วก็เถอะนะครับคุณผู้ชมแต่อย่างน้อยคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นอย่างฉันนะก็สามารถชนะใน rank ได้ แต่ทางที่ดีเล่นตัวอื่นที่ถนัดดีกว่านะทุกคน <laughs> จะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน